สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2565 วันนี้ จะใช้ชื่อว่าตามหาต้นหมาก ต้นหมาก ที่เอามาจากระนองเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พอดี ฝนตกมารำไร เขาบอกว่าให้ ฝนตกมาปล่อยๆ เขาบอกว่าให้ปลูกต้นหมากเลย ได้ต้นหมากมาจากระยอง 400 ต้นนะคะ ปลูกภายในวันเดียว ปลูกไป 385 ต้น เรามาดูซิว่า เริ่มจากวันที่ 19 พฤษภาคม ต่อไปต้นหมาก มันจะ กี่ปีมันถึงจะได้ ออกดอกออกผล ให้เราได้มีผลผลิตไว้ใช้งานใน ศูนย์การเรียนรู้ของเรานะคะ นี่เป็นต้นหมาก มาจาก ระนองนะคะ ต้นประมาณนี้ ต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กก็มีนะคะ คนปลูกก็ปลูกทันใจ นี่ปลูกตามแนวรั้วไปเลยนะคะ ปลูกตามแนวรั้วไปจนสุด 20 ไร่ จะมีต้นหมาก เป็นแนวขอบรั้ว สลับกับ ต้นมะพร้าว ต้นกล้วย ต้นมะม่วง ปลูกผสมกันไป นะคะ ต้นกล้วยนี่เป็นพี่เลี้ยง ของ ต้นไม้ยืนต้นทั้งหลายนะคะ ดู วันนี้อากาศแจ่มใสค่ะ ตอน กลางวันนี่อาจจะอากาศแจ่มใส พอตก ตอนเย็นประมาณ 18 นาฬิกา 19 นาฬิกานี่ ฝนจะมาทันทีเลย เมื่อคืนนี้เหมือนกัน ฝนตก เดินกลับบ้านแฉะถนน ทางเดินที่ เดินกลับบ้าน ไปเรือนนอน ก็จะมี น้ำแฉะ อันนี้ต้นมะพร้าว สลับกับ ต้นหมาก นี่ปลูกต้นหมาก ก็เดินตามต้นหมากไป เดินตามแนวรั้วไป ที่ถ่ายคลิปไม่ใช่อะไร คนถ่ายคลิปก็จะได้เดิน รอบ โคกหนองนา ประมาณกิโลหนึ่งไปกลับก็2 กิโลถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็ได้หายใจเต็มปอดไปด้วยนะคะหายใจลึกๆเต็มปอดทำให้อากาศทำให้สุขภาพ แข็งแรง ดูบรรยากาศทั่วไปวันนี้นี่ อากาศแจ่มใสมากเลยค่ะ นี่บรรยากาศทั่วไปของท้องทุ่งในวันนี้ สวยมากเลย นี่ มาดูต้นหมากต่อนะคะ นี่ต้นหมาก ดูไปดูไป ดูไปพร้อมๆกันต้นหมากต้นมะพร้าว ต้นหมากถือว่าเป็นน้องของต้นมะพร้าว1 ปีนะให้หลัง ต้นมะพร้าวปลูกก่อน ปี64ต้นหมากมาเริ่มต้นปลูก ปี65ดูว่าผลผลิตจะใกล้เคียงกันไหมอันนี้ก็ สุดทางโคกหนองนาคือ ฐานการเรียนรู้คนเอาถ่าน อันนี้คนเอาถ่าน แต่เราปลูกต้นหมากปลูกต้นมะพร้าวเราก็ปลูกขยายไปถึง นอกจากอยู่ในโครงการเราก็ขยายไปถึง สุดนาของเราเลย ที่นาที่เห็นเขาเขียวๆที่หว่านข้าวตามคันนาเราก็ปลูก ต้นหมากด้วย ต้นมะพร้าวด้วย ไปถึง ฝายคูน้ำนู่นแหละ อันนี้ก็ถือว่า เราปลูกพืช ทุกอย่าง เพื่อคลุมดินบ้างเพื่อ ปลูกไว้เพื่อเศรษฐกิจ เพื่อการดำรงชีวิตของเรานะคะ นาข้าวเรา หว่านได้ทันไม่มาก ประมาณ10 กว่าไร่ แต่ยังไม่ได้หว่านอีก 40-50 ไร่ ก็รอดูว่า ฝนจะหยุดตกไหมในช่วงนี้ก็พายุเข้า วันนี้ก็บอกว่า จะเข้าถึงวันที่23ก็รอดู ถ้าน้ำแห้งถึงจะได้หว่าน แต่ถ้าน้ำไม่แห้งก็ อาจจะได้ตกกล้าแทน แล้วก็มาดำนาแทน อันนี้บรรยากาศทั่วไป จากสุดโครงการ นี่คือแนว รั้วที่เราปลูกหมากนะคะ อันนี้หมากเตี้ยนะคะอันนี้หมากเตี้ยจากน้ำยืน ไปเอามาจากเอาพันธุ์มาจากน้ำยืนนะคะพวกนี้ ก็เอามาจากน้ำยืนเอามาจากระนองมาปลูกผสม กัน ได้ประมาณ600ต้นนะคะ ประมาณ600ต้น แต่ลองดูว่าต่อไปมันจะโต ได้ประมาณไหน ได้สัก 80% ก็ยังดี นี่บรรยากาศทั่วไป จากสุดทางไปถึงข้างบนเลยก็ถือว่า กว้างอยู่ เดินออกกำลังกายได้ วันนี้มาดูสวนป่า สวนป่าตรงนี้ มีอะไรบ้าง มาดูสวนป่าตรงนี้กำลังสวยเลย เริ่มจาก ตรงนี้ มี พยุง ไม้สัก มีหมดเลยหญ้าก็มีหญ้าอิสราเอล มีพยุงมีไม้สัก พยุงถูกกับ ดินตรงนี้นะคะดูต้นป่าพยุง ป่าพยุงเป็นพยุงเวียดนามค่ะ ตอนนั้นที่สั่งซื้อมันไม่มีพยุงไทยก็เลยเอาพยุงเวียดนามมีพยุงอะไรก็ สั่งซื้อแล้วเขาก็ส่งมาให้นี่ อันนี้คือป่าพยุง ตรงนี้เป็นป่า ปลูกป่าเดี๋ยวจะเอาไม้อื่นมาแซม พวกไม้อื่น ก็มีอยู่แต่ที่เห็นเห็น คือพยุงขึ้น สวย สวยกว่าพันธุ์อื่นนะคะ แต่ต้นไม้อื่นก็มีนี่ มีสักก็ได้นะคะ สัก พยุงนี่เป็นไม้มงคล9ชนิด